สบายดีเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวไหมสิพาไปก้านกบก้านเขียดเนาะพี่น้อง ก้านกบก้านเขียดว่ามันสิได้บ่ได้เนาะพี่น้อง ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้อง พามาเบิ่งเนาะ ก้านกบก้านเขียดตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกเนาะ ข้อยก็จนเปียกนี่พี่น้อง เปียกเนาะพี่น้อง ฝนตก ไปแบบเปียกๆ เลยเนาะพี่น้อง สิหนาวๆ เนาะ ลมแน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่ง เยี่ยงเบิ่งกบเบิ่งเขียดเนาะพี่น้อง พาพี่น้องเลาะก้านกบก้านเขียดตามทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้อง ตัวนี้เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อฝนตกเนาะพี่น้อง ฝนตกตอนหัวแลงหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮาเห็นตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย พาเลาะเบิ่งพี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้อง เสร็จเลย นี่ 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 ขออนุญาตเด้อพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เห็นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เพิ่นกำลังเต้นขึ้นคันไถนาเนาะพี่น้อง ทันเพิ่นบ่ นี่พี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะบ้านพี่น้อง FC ฝนตกบ่นะพี่น้อง ฝนตกบ่เนาะ เนาะ เฮาก็ได้เลาะก้านไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ก้านเขียดก้านกบไปเรื่อยๆ เนาะ เฮาก็จะได้เยื้องไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ฝนก็สิตกๆ มีสีตกแน่เนาะพี่น้อง มีฝนตกแน่เนาะ สิได้บ่ได้เนาะพี่น้อง ได้น้อยน้ำลาย พาติดตามเบิ่งเนาะพี่น้อง เห็นอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ข้อยเห็นอีกแล้วตัวหนึ่ง มันก็จะแค่แน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ไปเรื่อยๆ เนาะ เห็นอีกแล้วพี่น้อง สองโต เต้นซ้ำพี่น้อง เต้นไปไวขนาดพี่น้องเอ้ย เต้นไปไว บ่ทันมันซ้ำ ขออนุญาตเนาะพี่น้อง ขออนุญาตปิดกล้องมาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เห็นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง พาเบิ่ง เขียดตาโม เลาะเยื้องไปเรื่อยๆ พี่น้อง อุ้ย พี่น้อง สิหนาวๆ เนาะ ລົມໜາວ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຂໍອະນຸຍາດເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິເລາະກ້ານໄປເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ກ້ານກົບກ້ານຂຽດໄປເລື້ອຍໆ. ຂໍອະນຸຍາດເດີ້ ວ່າມັນຊິໄດ້ໜ້ອຍໄດ້ຫຼາຍເນາະ ເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງຢູ່ເຮືອນເນາະ. ຕອນນີ້ຝົນຕົກ ສີຝົນຕົກແນ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານກ້ອງເຊັດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິພາໄປເບິ່ງຢູ່ເຮືອນເລີຍເນາະ ຊິພາໄປເບິ່ງຕອນເຮົາໄດ້ໜ້ອຍໄດ້ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍຊິໜາວໆແນ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິເລາະກ້ານໄປເລື້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຕາມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາໄດ້ກ້ານກົບກ້ານຂຽດໄປກໍບໍ່ເຫິງເຕີບເນາະພີ່ນ້ອງ ເກືອບຊົ່ວໂມງເນາະ 30 ປາຍນາທີ 40 ປາຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ຍ່າງກັບເມືອຖຽງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຝົນຕົກ ຝົນຕົກແຮງແນ່ເຕີບຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍກໍຈົນໜາວຈົນສັ່ນເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງກັບຖຽງເນາະພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຍ່າງກັບໄປຖຽງເນາະ. ພາ FC ທຸກຄົນເນາະ ພາທຸກຄົນເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ໜ້ອຍໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ພາມາເບິ່ງຢູ່ເທິງຖຽງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາເນາະ ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດຖຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ຮອດກອກນ້ຳບາດານເນາະ ເປັນແບບໂຍກເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບໂຍກເອົາເນາະ ໃສ່ຄັນໂຍກເນາະ ໃສ່ຄັນໂຍກ ເຮົາຊິໄດ້ໂຍກລ້າງຕີນນະພີ່ນ້ອງ ລ້າງຕີນລ້າງມືນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຝົນຕົກມັນເປື້ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ໂຍກນ້ຳລ້າງຕີນລ້າງມືຕົວນີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍລ້າງຕີນລ້າງມືເນາະ ເປື້ອນແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊິໄດ້ຂຶ້ນເທິງຖຽງເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນເປື້ອນ. ໜາວເນາະພີ່ນ້ອງ ໜາວ ໜາວ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊີວິດທຳມາຫາກິນເນາະ ບ້ານນອກຄອກນາເຮົາເນາະ. ພາມາເບິ່ງເລີຍເນາະ ຊິພາໄປເບິ່ງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເທິງຖຽງ ກົບຂຽດແນວຫຼາຍເນາະ. ກ້ານກົບກ້ານຂຽດພີ່ນ້ອງນີ້ ຫຼັງຈາກທີ່ກ້ານແລ້ວເນາະ ໄດ້ປະມານສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ໜ້ອຍຫຼາຍ ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ. ຖອກໃຫ້ເບິ່ງ ປະມານສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ก้านเขียด ก้านกบ นี่พี่น้อง มีกบสามสี่โตเนาะ โตนี้เนาะ นี่พี่น้อง ฝนตกเนาะ ฝนตกแล้วก็เลยก้านกบก้านเขียดนี่พี่น้อง บ่าวไหมก้านกบก้านเขียด ได้อยู่ พอได้ปิ้งเนาะพี่น้อง พอได้ปิ้ง ขอขอบใจที่ติดตามและรับชมเนาะพี่น้อง นี่เด้ สบายดียามมื้อเช้าเนาะ มื้อนี้เนาะ เฮาสิพามาเบิ่งอันท่งนาหลังจากแต่เมื่อคืนเนาะพี่น้อง เมื่อคืนเฮาไปก้านกบก้านเขียดหั้นเนาะ พี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้เนาะ สิพามาเบิ่งว่าท่งนาที่เฮาก้านกบก้านเขียดมันก็กว้างขวางเติบเนาะพี่น้องนี่ กว้างนะพี่น้อง โตนี้แหละพี่น้องนี่ เลาะลงไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง โตนี้เป็นท่งนาที่เฮาไปก้านกบก้านเขียดเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง โตนี้เนาะ พามาเบิ่งเนาะ ก็เป็นท่งนา ท่งไฮ่ท่งนาแหละพี่น้อง กว้างเติบอยู่พี่น้อง ฝนตก เมื่อคืนนี้ก็ฝนก็ตกอยู่พี่น้องนี่ นี่เด้ ฝนตก ตอนข้อยก้านกบก้านเขียดนี่บ่มีฮอดน้ำพี่น้องเอ้ย มันตกบ่แฮงเนาะ ตกพอดินชุ่มดินลายเนาะ โตนี้เนาะ นี่ บรรยากาศยามมื้อเช้านี่ แสงอาทิตย์ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แสงตะเว็นขึ้นเนาะ พามาเบิ่งแสงตะเว็นขึ้นยามมื้อเช้าเลยเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเฮ็ดให้อันกล้าเฮาบ่ตายนะพี่น้อง กล้ามันก็จะบ่ตายเนาะ เพราะว่ามันมีน้ำหั้นนะพี่น้อง มันได้กินน้ำเนาะ น้ำก็น้อยเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ส่ำบ่ว่าแหละพี่น้องนี่ น้ำไฮ่นา น้อยเดียวเนาะพี่น้องนี่ น้ำไฮ่นา ก็ฝาก FC เนาะ ติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวไหมนะพี่น้อง บ่าวไหมเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ว่าสิพามาเบิ่ง ก็เบิ่งส่ำนี้ละพี่น้อง เพราะว่าในตอนเช้าเนาะ เมื่อคืนนี้เฮาก็ไปหาเลาะเยื้องกบเยื้องเขียดแหน่หั้นนะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ได้บ่หลายเนาะ ส่ำที่เห็นแล้วล่ะพี่น้อง ขอขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะ